วข้าวอันนี้มาแต่วัด อันนี้ก็ลองกองก็มีบักยม เกีย อันนี้ก็
บักพริกบักพริกบักพริกมาละ
ข้าวเม่า
ปลูกมาเลย
หน่อไม้
เจียนำเอาเจียมานำ
อืม
หมากอันนี้หยังก่อนนี่แม่อันนี้หยังก่อนกล้วยก็มี หมากทับทิม
ทับทิม ทับทิมกรอบ
หมากศิลาบ้านเรา
อืมหมักอันนี้ บักทั่ว
อันบักม่วง แช่อิ่มก็มีถั่วโอ้กินหลายอย่างเว้ยผู้เฒ่านะสมัยก่อนเนี่ย
นี่มันยังตัวนี้
บักเขียบองุ่นก็มีนะครับ มีฮอดถั่ว ปลาแห้งก็มีเหลือแต่พิซซ่าตอนนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นอิหยังบ้านเราเอิ้นข้าวอิหยังก็
นี่ปลาหมึกนี่ปลาหมึกเขาอ่ะ
ข้าวสากติ มีของคาวของหวานข้าวตอกแตกโอ้มีซุแนว
กับบ่าวเป้ชาแนล ครับมื้อนี้บุญข้าวสากนะครับ สิบห้าค่ำเดือน สิบ นะครับ บุญข้าวสาก เฮ็ดให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ อันนี้กำลังสิกำลังลงมือเฮ็ดเลยครับตอนนี้ เอามาเบิ่งเลยครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดข้าวสากนะครับ ให้ปู่ย่าตายายกินนะครับ เฮ็ดครั้งเดียวนี่ให้ปู่ย่าตายายกินได้เป็นปีนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งเราเฮ็ดเทื่อหนึ่ง เราต้องให้หลายๆกินหลายๆแนวแซ่บๆอันใดก็หาให้เพิ่นกินนะครับ ปู่ย่าตายายที่เราล่วงลับไปแล้ว ครับมาเบิ่งเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ่าวเป้ ชาแนล ครับ
ครับ อันนี้ก็เฮาก็มาเตรียมมี หลายอย่างนะครับ มีบักนาว มีบักเขีย บักสีดาก็มี
ของกินเฮาแต่ละมื้อละวันนั่นล่ะ
อันนี้
เอา อันนั้นมาให้ลากระดาษอันนั้นเออนั่นล่ะ
อันนี้หยังก่อนนี่ มะเข่ง
เข่ง
มะเข่ง
เข่งหมักส้มโอ
ส้มโอ อันนี้น้ำตาลก็มีครับ ถ้าเทียบเพิ่นมักหวาน
จานก้อน เอาอันนี้เฮาบ่ได้ใส่หยังติล่ะ
อันนี้บักอื้อก็มีอันนี้ก็สิเป็นมันแจวติเออมันหยังก็
มันจิมันแจวนั่นล่ะ
มันแจวข้าวอันนี้มาแต่วัด อันนี้ก็ลองกองก็มีบักยม เกีย อันนี้ก็
บักพริกบักพริกบักพริกมาละ
ข้าวเม่า
ปลูกมาเลย
หน่อไม้
เจียนำเอาเจียมานำ
อืม
หมากอันนี้หยังก่อนนี่แม่อันนี้หยังก็กล้วยก็มี หมากทับทิม
ทับทิม ทับทิมกรอบ
หมากศิลาบ้านเรา
อืมหมักอันนี้ บักทั่ว
อันบักม่วง แช่อิ่มก็มีถั่วโอ้กินหลายอย่างเว้ยผู้เฒ่านะสมัยก่อนเนี่ย
นี่มันยังตัวนี้
บักเขียบองุ่นก็มีนะครับ มีฮอดถั่ว ปลาแห้งก็มีเหลือแต่พิซซ่าตอนนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นอิหยังบ้านเราเอิ้นข้าวอิหยังก็
นี่ปลาหมึกนี่ปลาหมึก
ข้าวสากติ
เขาอ่ะ
มีของคาวของหวานข้าวตอกแตกโอ้มีซุแนวอันนี้กอยกอย
ผักนี่
เอากอยเป็นหยังคือมีทุกงานแม่
จ้ะมันเป็นหนามันเนาะมันเป็นที่พระเจ้าสิมาใส่ในบุญอันนี้เนาะ
อันกอยนี่มีความหมายหยังบ่เป็นหยังเขาเจ้าคือเอามาใส่
บ่บ่รู้ว่ามีความหมายหรือว่ามีแต่ว่าเขาเจ้า
ยามบุญข้าวสาก
เฮ็ดมาแต่ดึกดำบรรพ์ว่าบุญข้าวสากต้องมีกอย
โอ้ อาจจะมีความหมายเดะแต่ว่าหั้งบ่รู้
อืม
เพราะว่าทุกอย่างที่ใส่นี่ก็ต้องมีความหมาย ก้อย
ว่าบุญอันนี้ต้องมีกอย
ก้อยบ่ได้ใส่สีติคือเห็นเขาเจ้าใส่สีอยู่
บ่มีบักพร้าวใส่เขาต้องมีบักพร้าวใส่ล่ะ
บางเที่ยเขาใส่บักพร้าว
อืม
คลุกบักพร้าว
เห็นเขาเจ้านึ่งใส่กันกับอั่น
กล้วยกล้วย
กับกล้วยกับอั่น
ขยำขยำ
กับอันนี้นำเดะ
แล้วนี่มาล่ะ
กับบักอึเดะ
บ่เข้าดอก
มันสิสีงามเดะเขาเจ้าว่า
ยำใส่
อืมใส่อันนี้
อันนั้นนะ
โอเค
หลักหลักก็มีของคาวของหวานก็สิมีตำบักหุ่งแหน่ผู้เฒ่าสมัยก่อนเขาเจ้าก็มักกินตำบักหุ่ง
เอา อันนั้นแม่เป็นปลาน่ะล่ะ
ตำบักหุ่งนี่คือขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้เป็นแจ่วเป็นอิหยังกิน
เขียงหน่อย
แต่อีกจักหน่อยก็สิมีอาจจะมีพิซซามี เค เอฟ ซี ใส่นำ เพราะผู้เฒ่าสมัยก่อนยังบ่ทันมีพิซซา
กินบ่เป็นดอก
พ่อกับแม่เรา
สิบ่รู้จักมีหยัง
เสียไปแล้วก็สิได้กินพิซซากินหยังเพราะว่าซุมื้อนี้มันโลกทันสมัยไปแล้ว <laughs> สิได้กินพิซซาตั่วต่อไป
แต่ว่ามีแต่มาฮู้เล็กน้อย
แต่ว่าบ่เข้าบ่เข้า
มีดบ่เข้า
อ๋อเราก็ตัดเป็นชิ้นชิ้นนะครับ
โอ้ไม่แหลมไม่แหลมกับเพิ่นเฮ็ดอยู่
เราก็ใส่หมาก
มันจะเป็นใส่
เออก็จะเฮ็ด
พลูก่อน
เฮ็ดพอ
ใส่หมากพลู
เหลืออยู่มัน อืม
ใส่ซุอย่าง
หน่อไม้หน่อไหลไปเลยกูคือบ่ได้ใส่เสีย
นี่เดี๋ยวทำไม
ลองกอง หมากมังกร
ไว้มากินแก้ว
เงาะ กล้วย อ๋ออันนี้หมากข้าวเม่า มีถั่วด้วย ส้มโอ นี่ละมุด โอ้แม่น หมากองุ่นแอปเปิลก็มีโอ้เจ้ากินหลายผู้เฒ่าสมัยก่อนนี่
เอาปลาพ่อไปเฮ็ดเรียกเขาได้ได้อยู่ดิ
ม่วง
ก็มาของมึงเมื่อล่ะ
เอามาใส่แม่ไปถุงยางมาใส่ไป
ข้าวปุ้น
ก่อน
ทับทิมเราก็มี
ยามไปเอาหมากองุ่น
มัน
มันเฮียนไหม
คราว โอ้ลืมตำบักหุ่ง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 
ป้าอยู่ไสบ่หั่น
นี่
ฮะ
นี่หยัง
อยู่หั่นล่ะ
สีดา
เขาผ่าเอาหยังเขาเห็นเอา
ก้อยครับอย่าลืมก้อย ก้อยนำ ถั่ว บักเขียบ หัวปลา หัวปลาโอ้ปลาคอย่างดีเลย
เขาเบิดละเจ้
อันนี้เขาอยู่กล้องเขาแม่
ปลาหมึกก็มี
ยกเอายัง
กินปลาหมึกนำเด้อ
ใส่กล้องเขา
กล้องเขาน้อยแม่ป่ามาก
ปลาแห้ง ปลาแห้ง
จกออกในเป้มือนะเตี้ยน
โอ้ยลืมกับลืมบักเข่งบักเข่งครับบักเข่ง
เออลืมบักแข้งคือกันเหรอ ที่หลายเด้อบักแข้งแท้ละหมากพ่อ
อ้อย อ้อย
อ๋อ
หลังกินข้าวแล้วก็มีของหวาน
มีอ้อย
ให้ครบอยู่ได้เบิดเด้อ
โอ้ แล้วทันล่ะ อย่าลืมทันนะ
ผมก็มาเห็ดบุก
ไปโลดเขาพามาตะวัดไป
มาเฮ็ด
ทัน
เดิน
มาเร็ว
มาเดี๋ยวคือบ่มาเฮ็ด
แล้วโอ้ลืมพริกลืมเกลือ อันเกลือลืมบ่ได้เด้อครับของเค็ม กินถ้าจะไปกินกับแจ่วกับหยังหลายๆอย่าง
เกียบักพริก ลืมไม่ได้
พริกกับเผ็ด
ขาจะห้าง สองคนเลย
พริก โอ้น้ำตาลลืมกับลืมน้ำตาลน้ำตาล
ถ้าเด็กครบเด้อ
โอ้บักนาวบักนาว
เอาบอกบัวแม่
โอ้ ย
ผมกันจะเกียอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
น่าอย่าลืม
แต่ละจีบด้วยยังมันจะมาคู่กัน
ตัวบุก
นะครับ
ถ้าเด็กมันก็เลยสองต้องเลยดิ
อืม
เหมือนกันเดี๋ยวสองต้องด้วยกันเลย
มาบก บกอยู่ไสบก
นี่ดิ
บก
มาแบบเขาคนกันมาเห็ด
นกครับ
เขาหังเขากันเฮ็ด
โอ้เขาสิว่าข่อยเฮ็ดให้เขาล่ะ
ว่าก็มาเฮ็ดซอยกันอยู่เนาะ
อืม
ยกเขาออกมายกเขาใส่กินเจ้าของ
ว่า
อืม เมา
เอาตำบักหุ่งบ่ทันใส่อยู่ แต่ละบักหุ่ง
คนตำ
ป้าหยิบมาให้เนี่ย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวจะนึงต้อง ล้างตัวกับเขา
ของข้าวของหวานโอ้หลายอย่าง เป็นแต่มุม
อันนี้มันอ้อย
มันอยู่หลังตู้กับเขานั่นน่ะ
การเฮ็ดนะครับต้องเฮ็ดให้หลายๆเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้กินคาบเดียวเขาเจ้าจงไว้ถ้ากินเป็นปี คันไว้น้อยหลายก็
บ่อิ่ม
ถ้าเบิ่งเอาลูกกับหลานว่าผู้ใดสิเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายถ้าเฮ็ดน้อยเขาเจ้าก็กินบ่ได้ ถึงปี
บ่เต็มบ่อิ่มบ่เต็ม
บ่อิ่มบ่หยัง เราก็ไว้ชิ้นแห้งบ่มีติ จั่งสิได้โดนวะ
บ่
<laughs> ใส่ชิ้นแห้ง
โอ้ยถามหาหนู
ไม่ได้กินโดนชิ้นแห้งจั่งซี้
เนี่ยเนี่ยเข้มไหมทันที
เนื้อเค็มปลาขี้โกจั่งซี้เราสิกินได้โดน
เปลี่ยนนะมันจะ
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
เฮ็ดให้ไปเลยก็บ่บอกเลยจักเที่ย
นี่หวยเส้นมาบอกแล้วนี่
ครับหลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับบุญข้าวสากเราก็เอามาวัดก่อน มาวัดทำพิธีก่อนนะครับ โอ้ย
เอา
มาฮอดแล้วเราก็มาเตรียมนะครับเตรียมให้
อันนั้นอัน
ผู้ที่ล่วงลับเรานะครับคือ อยู่วัดเราได้กินได้รับประทาน ครับกับบุญข้าวสาก สิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับเป็นการหาข้าวให้ผู้ล่วงลับกินนะครับให้เราได้มีได้อยู่ได้กินนะครับ
เอาเอาเอานี่ไปไว้
เป็นการหาผ้าขาวอันนี้ก็เป็นการหาผ้าขาวให้ผีกินว่าง่ายๆก็คือหาผ้าขาวให้ผีกินนะครับ ให้ผีกินแล้วเราก็กินนะครับ อันที่เราไปนำไร่นำนาก็คือเป็นให้ ผู้ดูแลรักษาไร่นาเรานะครับ
กอง เดี๋ยวลองกอง โอ้ได้กินลาบงัวพร้อม
มีปลาดุก มีลาบงัว มีนึ่งไก่ ก็มีของหวาน มีปลาหมึก มีปลาแห้ง
เดี๋ยวจานเฮาอีกเลย
มีกล้วย ของหวานของแห้งของคาวมีเบิดนะครับ มี
เอานะคะจานเด้
ปลาเผาก็มี มีก้อย มี หน่อไม้ มัน โอ้ มีซุอย่างนะครับ หาข้าวให้ผู้ล่วงลับนะครับ เฮ็ดแล้วเราก็เก็บ เก็บแล้วก็ไปยายอยู่นานะครับ ให้ผีไร่ผีนาอะไรกินนำ บ่แม่นว่าสิกินแต่ปู่ย่าตายายเรา
หาน้ำเปล่าไหม หาน้ำเปล่า จานได้ล่ะ